เรื่องนี้พี่เป้อยู่ร่วมในเหตุการณ์แต่เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นมันน่าจะคาบเกี่ยวกันเป็นถนนแล้วก็โรงแรมด้วยถูกไหมครับ
ครับ
อ่าแต่เรื่องนี้มันไปเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางอย่างที่พี่เป้บอกว่าเรื่องนี้มันน่าจะย้อนกลับไปประมาณสักร่วมๆยี่สิบปีเนาะ
น่าจะประมาณนานแล้วน่าจะประมาณนั้นเพราะตอนนั้นผมยี่สิบปลายๆช่วงนั้น
อ๋ออ๋อก็ย้อนกลับไปในบรรยากาศนั้นนึกภาพออกนึกภาพออกอายุผมกับพี่เป้ไม่หนีกันเท่าไหร่ นะ มาเรื่องนี้ครับ กลัวอะไรก็แค่ต้นไม้พี่เป้เล่าให้ฟังหน่อยมันเกิดอะไรขึ้นวันนั้น
คือช่วง สมัยสักวัยรุ่นน่ะช่วงประมาณผมสักอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ดผมเคยไป
ครับ
อาศัยอยู่ลำปาง ประมาณสักสองปีนะผมก็เออมีเพื่อนมีอะไรพอช่วงนั้นก็
อืม
ติดหญิงเหมือนกับพี่เก่งนั่นแหละผมก็
นั่นไง อ๋อ
ไปอยู่นู่นเลยสองปีแล้วก็ประกอบอาชีพคือก็
ครับ
ช่วงนั้นก็ ดูพระซื้อขายพระเครื่องกันประมาณนั้นแหละก็เลยมีเพื่อนค่อนข้าง
อือฮึ
เยอะพอสมควรเสร็จแล้วก็
ครับ
หลังจากนั้นก็กลับ มาอยู่บ้านบ้างกลับไปอยู่นครปฐมบ้างอะไรประมาณนี้ก็ไปไปมาๆก็จน
อืม
มีอยู่ช่วงหนึ่งแหละก็เออ ได้ โทรศัพท์คุยกับเพื่อนนะนะ ว่าเออไม่ได้ไปนานแล้วคิดถึงว่าจะไปเที่ยวกันหน่อยผมก็ชวนเพื่อนที่นี่ไปด้วยสองคน ทีเนี้ยเพื่อนผมเนี่ยผมขอใช้นามสมมุติแล้วกันเพราะว่า ช่วงหลังๆเนี่ยคือ มีคนมาถามผมบ่อยว่าใช่มึงเมื่อวานที่มาเล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็คือให้เกียรตินิดนึงผมให้ชื่อเพื่อนผมคนเนี้ยตัวตัวนำเรื่องนี้แล้วกันชื่อเอก
อืม
ผมก็ไปกันสามคนนะผมก็ขับรถจากนี่กันไปก็ไปหาเพื่อนผม เพื่อนผมอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรอยู่ที่บ้านเมืองยาวนะ ทางไป มันจะอยู่ที่ตรงตีนดอยขึ้นไอ้เขาขุนตาลน่ะแต่มันจะเลี้ยวซ้ายไปก่อนขึ้นเขานิดเดียวเอง
ครับ
สมัยก่อนก็คือแบบ ขับรถกันไปก็ทางแบบมืดมากอ่ะ แต่ว่าเราไปกันช่วงเที่ยงๆก่อนนะก็คือไปนั่งคุยนั่งเล่นอะไรวันเนี้ยกินเหล้าอะไรเงี้ยตามภาษาก็แนะนำรู้จักกันเพื่อนเราไม่ได้เจอกันนานก็คุย
อืมอืม
ก็คุยกันเพลินเนี่ยเพลินจนประมาณสักสองทุ่มกว่าแต่ก่อนไปอ่ะเราเปิดโรงแรมทิ้งไว้แล้วแหละในเมืองอ่ะ ก็คุยกันสองทุ่มกว่าก็เออก็คุยไปคุยมาเรื่องพระมั่งเรื่องชีวิตเมื่อก่อนมั่งแล้วก็
อืม
สรุปสุดท้ายก็เออเดี๋ยวก็จะกลับโรงแรมแล้วก็เราก็คุยกันเรื่องสาวๆไง
ครับ
เพื่อนบอกเฮ้ยกูเดี๋ยวกูมีเด็กๆเดี๋ยวกูจัดให้
อืม
มึงอยู่โรงแรมไหนอยู่ห้องไหนมึงบอกมาดิอันนี้ก็บอกบอกรายละเอียดแล้วด้วยเออเดี๋ยวกูส่งน้องๆไปหามึง
อ่ะ
งาเอาเขาบ้าอะไรประมาณเนี้ยผมบอกเออไม่เอาก็เพื่อนผมคนเนี้ยชื่อเอกบอกเออพี่ จัดมาเลยเดี๋ยว ผมรอ ก็คุยกันเสร็จจับมานะก็ กึ่มๆกันแหละสามคนเนี่ยผมกับเพื่อนเราก็ขับรถกันออกมา แต่ทางออกมาจะถึงถนนเส้นใหญ่ก็ค่อนข้างไกลพอสมควรไง
ครับ
แล้วจากว่ากินเหล้ากันมั่งอะไรกันมั่ง ก็รู้สึกปวดฉี่อะ เราก็ขับมาแต่ว่าทางถนน มันเป็นแบบมืดมากอ่ะ คือทางหมู่บ้านอ่ะสมัยก่อนอ่ะพี่นึกออกไหม เป็นลูกรังมั่งเป็นถนนปูนมั่งอะไรเงี้ย
อืม ๆ ครับ
คือปวดฉี่ปวดฉี่เฮ้ยจอดรถข้างทางเลยเด็ปวดฉี่อ่ะผมก็จอด จอดเสร็จก็ลงกันไปก็หาที่ฉี่ที่อะไรกัน ผมก็ยืนอยู่ตรงมุมหนึ่ง เพื่อนอีกคนหนึ่งก็ยืนอยู่ใกล้ๆผมมันนะเอกก็เดินฉีกตัวไปอีกทางหนึ่ง มันกำลังจะเดินไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่งมีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งต้นไม้ใหญ่นะแล้วก็มีกิ่งก้านสาขาแบบปกคลุมค่อนข้างที่จะ
อือฮึ
กว้างเลยแหละ ผมก็มองมันเดินไปแล้วก็สังเกตดูใต้ต้นไม้ พี่นึกภาพออกไหมมันเป็น มันก็เป็นลาน มีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ต้นหนึ่งแต่ว่าพื้นข้างล่างอ่ะโหสะอาดเรียบไปไม้สักใบก็ไม่มีเลย
อา ครับ
คือวันนั้นเป็นคืนเดือนหงายนะยังพอมองเห็นบ้างก็เลยตะโกนบอกเฮ้ยไอ้เอก ต้นไม้ต้นนั้นนะพื้นเรียบสะอาดงั้นนะมึงอย่าไปฉี่ใส่ต้นไม้เขานะเว้ย เผื่อเขามีเจ้าของเจ้าของ
อืม
มี อะไรสิงอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้เท่าที่รู้มานะผมก็เคยรู้ว่าถ้าว่าต้นไม้ใหญ่อะ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเกิดว่า ใต้ต้นไม้อะในบริเวณที่ไอ้ร่มเงามันปกคลุมอยู่อะข้างล่างถ้าเกิดมันสะอาดโล่งเตียนอะโบราณเขาว่าพวกเนี้ยมันจะมีพวก
ครับ
ผีมีพวกเทวดาพวกอะไรพวกเนี้ยมันสิงสถิตอยู่ไง
อืม
นี่เพื่อนก็บอกเอ้ย มึง ไร้สาระผีเผลออะไรไม่มีหรอกมาเดี๋ยวกูจัดการให้ดูเดี๋ยวกูดูผีดูใช่ไหม มันก็มือไปล้วงในกระเป๋าเสื้อมันเลย มันควักออกมาเอาอะไรออกมารู้ไหมพี่
อะไร
มีดหมอมีดปากกา
อา
เสร็จแล้วมันชักปุ๊บมันเดินไปที่โคนต้นไม้เลยเอามึงจะกลัวอะไรว่าแค่ต้นไม้ ว่ามีดปักชกเข้าไปเลย
อืม
ปักเสร็จแล้วมันก็ดึงออกมันก็ด่ามึงพิเรนนะพวกมึงเนี่ยเล่นอะไรกันประมาณเนี้ยเฮ้ยรีบไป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  ก็ผลจากนั้นมาเสร็จแล้วขับรถกลับไปเข้าไปในเมืองนะฮะแล้วก็กลับเข้าไปโรงแรม
ครับ
โรงแรมเนี่ยมันมีอยู่สี่ชั้นผมจำได้มีอยู่สี่ชั้นเราอยู่ชั้นสี่ เลขห้องสี่หนึ่งอะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ห้องนั้นเราเปิดเตียงคู่นะเราอยู่กันสามคนแต่ทีเนี้ย พอ ที่คุยกันเนี่ยว่าจะมีเด็กมาเนี่ยมันก็เลยบอกไปเปิดห้องรอไว้ห้องหนึ่ง ก็ได้ห้องชั้นสาม
อืม
เลขห้องก็สามอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ เสร็จแล้วก็เราก็มาอาบน้ำอาบท่าก็นั่งคุยกันก็แก๊กก็แก๊กกันอยู่ในห้องอย่างเงี้ย นั่งกันได้สักพักใหญ่ๆในห้องอะพี่ อยู่ๆก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาในห้อง ผมก็รับสาย ผมก็บอกว่าฮัลโหลครับ แล้วก็สปายสายก็ตอบกลับมาว่า พอดี หนูมาหา พวกพี่อะค่ะที่นัดไว้อะ ช่วยมาลงมารับหนูหน่อยอยู่อยู่ที่ลานจอดรถข้างล่าง ผมก็บอกอ๋อโอเคโอเคได้ครับเดี๋ยวผมบอกเพื่อนผมให้เสร็จผมก็วางสายใช่ไหม วางสายเสร็จผมก็บอกเอกเฮ้ย ไอเด็กที่ว่าคุยกันไว้อะมาแล้วว่ะ เพื่อนผมก็แบบ ดีใจอะนะมันก็ใส่เสื้อใส่กางเกงอะไรออกไปอะโทรศัพท์ก็ไม่เอาไปไม่หยิบอะไรไปเลยหยิบแต่กุญแจห้องที่มันเปิดใหม่ไปอะ
อืมอืม
มันก็ลงไปแล้วก็หายไปผมก็คุยเพื่อนอีกคนว่า เฮ้ยไปหาอะไรกินดีกว่ามันน่าจะไปมีความสุขอะไรประมาณเนี้ย ผมกับเพื่อนก็ลงไปข้างล่างอะนะก็เดินไปแถวนั้นอะหาของกินหาอะไรกัน ครึ่งชั่วโมงได้ เสร็จ ก็เดินกลับมาที่โรงแรม จังหวะเดินผ่านล็อบบี้อะ reception ตะโกนเรียกพวกผม ผมก็เดินเข้าไปก็ถามว่ามีอะไร reception ก็บอกว่าเนี่ยพอดีมีน้องมาหาพวกพี่อยู่เนี่ย มานั่งรอพี่นานแล้วโทรไปบนห้องก็ไม่มีใครรับ ผมก็คุยกับนะก็เห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะนั่งอยู่ก็คุยก็ถามว่าเอาน้องมาหาพวกพี่อะไรยังไงอย่างเงี้ยเขาก็บอกให้ฟังว่า เออก็ได้รับการติดต่อมาจากเพื่อนผมทีนึง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยก็ให้มาหาพอดีก็โทรหาพวกพี่ไม่รับ ผมก็บอกเอ้าก็เมื่อกี้เขามาแล้วไม่ใช่เหรอ ผมก็ถามไปเขาบอกไม่หนูเพิ่งมาพี่หนูมาคนเดียว ผมบอกเอ้า แล้วเอกไปไหนอะ ผมก็เลยแบบ เดินขึ้นไปในห้องมันนะนะ ชั้นสามห้องที่มันเปิดอยู่ ผมก็ไปเคาะประตูเรียกมัน ไม่มีเสียงตอบ แต่ว่า เราก็มองดูข้างในห้องมันเปิดไฟนี่หว่า มันก็ได้ยินเสียงทีวีลอดออกมานะมันอยู่ในห้องนะ เคาะประตูเรียกพอพักหนึ่งไม่เปิด พอไม่เปิดเสร็จก็แบบเฮ้ย ยังไงวะเฮ้ยเดี๋ยวลงไปหน้า reception แล้วกัน ไปบอกเขาว่าให้เอากุญแจสำรองเปิดที
อือฮึ
ก็ไปคุยกับเขาเขาก็โอเคได้เดินขึ้นไปเปิด เขาก็เปิดประตูให้ พอเดินเข้าไปพี่ เพื่อนผมนะ นั่งพิงกับไอ้โต๊ะที่วางโทรศัพท์อยู่ นั่ง พิงโต๊ะตาค้างน้ำลายฟูมปากอยู่เลย
อุ๊ย
ผมก็แบบเอ้าชิบหายแล้วเพื่อนกูเป็นไรเนี่ยก็เลยรีบกูรีกูจอกันพาไปส่งโรงพยาบาล
เออ
ก็พาไปส่งโรงพยาบาลคืนนั้นเสร็จก็เราก็เฝ้ากันนะหมอก็ทำการรักษารักษาอะไรไป หมอก็บอกพอดีอาจจะเกิดอาการแบบ ความดันต่ำทำให้ร่างกายช็อกอะไรประมาณนี้ผมก็จำรายละเอียดได้หมด
อืม
โอเคก็มันก็ไปอยู่ในห้องนะ เราก็หาห้องพิเศษให้พอดีมันก็ได้ห้องพิเศษห้องนึง ก็ไปอยู่ในห้องก็เฝ้ารอมันฟื้นมันตื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ข้ามคืนไป ประมาณสายๆมันก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาเสร็จ มันนี่เหมือนอาการคนแบบโอ้โหแบบตกใจกลัว ลนลานมากเลย ถามหาแต่พระถามหาแต่พระผมก็เออเอาพระองค์พระให้มันไปให้มันไป
ครับ
มันกอดมันไว้แล้วก็พยายามคุยกับมันนะตอนแรกมันก็ คุยไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะก็ต้องแบบค่อยๆกล่อมค่อยๆคุยบอกเฮ้ยพวกกูอยู่นี่แล้วมึงเป็นไรใจเย็นมึง ใจเย็นก่อน ก็สักพักนะพี่ จนแบบ มันโอเคอ่ะอาการมันโอเคขึ้นนะนะ ก็ได้คุยกันถามเฮ้ยมึงอะไรยังไงเกิดอะไรขึ้น อยากรู้
อืม
ก็ มันก็เล่าให้ฟังนะว่าคืนนั้นน่ะ หลังจากที่ว่าผมบอกมันน่ะว่ามีเด็กมาหามันก็รีบลงไปใช่ไหม ที่ลานจอดรถหน้าโรงแรมอ่ะ บอกว่าจังหวะมันลงไปอ่ะนะ มันก็มองหาไง มองซ้ายมองขวาที่ลานจอดรถอ่ะมันก็ไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะโบกมือเรียกมัน อยู่ข้างนอกรั้วโรงแรม หน้าปากทางเข้า
ครับ
อ่ามันก็เดินไปก็บอกว่า น้อง นี่น้องใช่น้องที่โทรมาหรือเปล่าเขาก็บอกว่าใช่ ผมก็ถามเออแล้วมันแต่งตัวไงวะ ผมก็บอกว่าใส่ผ้าซิ่นแล้วก็ใส่เสื้อแบบแขนกระบอกอ่ะ ก็ผมก็นึกว่าคล้ายๆกับเป็นแบบชุดแบบพนักงานนวดอะไรประมาณเนี้ย
อา
อะไรประมาณเนี้ยก็เลยบอกว่าเออไปน้องงั้นเข้ามาเดินตามเดินตามพี่มากันแล้วกัน แต่จ้าผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า พี่ชวนหนูเข้าไปก่อนสิ
ฮะ
มันก็
คือให้เอ่ยปากชวน
ผู้หญิงคนนั้นก็บอก อาให้เปิดชวน มันก็เลยว่าโอเคน้องได้งั้นพี่ชวนน้องเข้ามาข้างในโรงแรมกันแล้วกันมันก็คิดว่าผู้หญิงเล่นมุก
อา ๆ
นึกว่าหยอกกันขำๆไง มันก็ชวนใช่ไหม ชวนเสร็จผู้หญิงนั้นบอกว่าไม่ใช่พี่
อืม
ไม่ใช่ชวนแบบนี้ พี่ไปขอหนูกับศาลพระภูมิหน่อยสิ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
พูดแบบเนี้ย มันก็แบบโอ้โหน้องนี่
ขนลุก
แผ่วพราวเว้ยเล่นมุก ไม่เล่นมุกอะไรกันประมาณเนี้ยมันก็บอกมันก็ยกมือเลยบอกว่าเจ้าที่เจ้าทางพอดีลูกช้างนัดผู้หญิงมาหาเจ้าที่เจ้าทางเปิดทางให้ผู้หญิงคนนี้มากับลูกช้างหน่อย
อา
มันพูดอย่างเงี้ยยกมือไหว้พูดอย่างเงี้ยเสร็จ ผู้หญิงนั้นก็ยิ้มนะเสร็จก็เดินเข้ามาเลย ก็เดินตามมันขึ้นมาในห้องมันนั่นแหละ ก็พอในห้องเสร็จเขาก็คุยนะ ก็ถามชื่อถามอะไร เขาก็ไม่ยอมบอกว่าเขาชื่ออะไร
อืม
มันก็แบบเออ ผู้หญิงนี้แปลกๆว่ะมันก็โอเค มันก็จัดการเลยนะพยายามมันก็ถอดเสื้อผ้ามันเนี้ยก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงหอมแก้มอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
หอมแก้มไซคอประมาณเนี้ยต้องบอกว่าจะมีจังหวะหนึ่งอะ ที่กำลังแบบเล้าโลมมันอยู่เนี่ยมันเอาปากไปงับหูผู้หญิง แล้วก็ดึงหูเบาๆแต่ทีเนี้ยหูมันติดปากออกมา
อา ขบ ขบ อา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันรู้สึกเลยว่าหูเนี่ยหลุดติดปากออกมามันตกใจอ่ะ มันรีบคายทิ้งเลย
เฮ้ย
แล้วแบบไฟในห้องมันก็จะเปิดไฟหัวเตียงไว้ใช่ไหมเป็นไฟแบบสลัวสลัวมันก็ถอยมามันมันตกใจมันถอยมาหน่อย มองหน้าผู้หญิงมานะเลือดนี่เต็มหน้าเลย แบบ พอเห็นอย่างนั้นแล้วมันตกใจอ่ะมันก็ถอย หลังไปติดกำแพงอ่ะแล้วมันก็แบบ คนตกใจนะตะโกน ร้องอ่ะแบบตกใจอ่ะผู้หญิงคนนั้นไม่พูดเลยนะ วิ่งพุ่งเข้ามาหามันแล้วมือบีบคอมันอ่ะ มันแบบ ดิ้นนะหายใจไม่ออกจนแบบมันวูบหมดสติไป จนแบบมันรู้สึกตัวอีกทีก็เนี่ยคือพวกผมนั่งอยู่กับมันที่โรงพยาบาลเนี่ย
อา อุ๊ย
เนี่ย แล้วก็ แบบเฮ้ยมึงเมาอะไรเปล่ามึงกินเหล้าเมาแล้วมึงเพ้อเปล่าอะไรเงี้ยแล้วคุยกันไม่ใช่เพ้อหาอะไรถ้าเพ้อกูจะมา
เออ
ช็อกเงี้ยเหรอ เนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ มันเล่าให้ผมฟังเรื่องมันก็ ประมาณเนี้ยนะเสร็จก็
เฮ้ย เออ
เราก็แบบโทรไปคุยกับเมียมันนะเมียมันก็ญาติพี่น้องว่าเออพอดีมันมีปัญหาป่วยนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ได้เล่าความจริง
เขาก็บอก ให้เราแบบ เออช่วยดูแลไปก่อนอะไรเงี้ยเมียเขาก็
ครับ
รีบมาดูมาอะไรเงี้ย เสร็จแล้วก็ เราก็จังหวะที่เมียเผลอๆก็นั่งคุยกันเฮ้ย เรื่องนี้มันแปลกๆนะ กูว่า มึงนึกให้ดีนะว่า มันอะไรยังไงมันก็บอกว่าสงสัยต้นไม้ต้นนั้นแน่เลย
เออ
อืม ก็พอมันอาการมันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วก็พามันไปทำบุญนะนะเสร็จแล้วก็ไปปรึกษาพระนู่นนั่นนี่ก็เล่าเรื่องให้พระฟังอะไร พระเองก็บอกให้ไปขอขมาเขาอะไรอย่างเงี้ย เราก็ย้อนกลับไปจุดเกิดเหตุกันนะ
ครับ
ไปดูกันจริงๆ พอไปดูที่เกิดเหตุไปดูต้นไม้อ้าย
ยังไง
มันเป็นมันเอามีดปักตะเคียนต้นนั้นน่ะ ตะเคียนต้นเบลเลอร์เลย
อ้อ
สรุปสุดท้ายก็ มันก็ไปจุดธูปยกมือไหว้ขอขมาแล้วก็บอกเขาว่าเออขออภัยอย่างเงี้ยเดี๋ยว จะบวชให้เจ็ดวันอะไรเงี้ยก็
อืม
คุยเสร็จกลับมาพอกลับมาถึงบ้านเนี่ยมันก็ไปจัดการบวชตามที่สัญญาให้ไว้
อื้อฮือ
เรื่องราวมันก็ประมาณนี้ครับ
อื้อฮือ เออมัน คือมันคือความอุตริอะ ผม
เมา
คือในความรู้สึกผมอะผมคิดว่าเพื่อนพี่เป้อะคือเขามีมีดหมอเขาคิดว่าเขามีของ แล้ว
มัน
แล้วใครทำอะไรไม่ได้อะอารมณ์ประมาณนั้นนะมั่นใจอะ
มันเป็นความเมาที่เมาแล้วแอคประมาณนั้นน่ะ
อืม
พอเตือนเรื่องผีแล้วแบบ แบบกลัวเสียฟอร์มไอ้ผีเผลออะไรไม่มีหรอกประมาณเนี้ยเดี๋ยวโชว์ให้ดูนี่ไงซับชุดประมาณนั้นพี่นึกออกไหมอารมณ์มาแบบ
อืม อ๋อ
กึ่มๆเมาๆแล้วก็แอคหน่อยๆประมาณนี้
เออแล้วแล้วอารมณ์ไหนคือเขาเป็นคนพกมีดหมอด้วยเหรอ
ก็ ก็พวกพวกพวกเราก็ดูพระอะไรซื้อขายพระเครื่องกันอยู่ไงมันก็ต้องมีบ้างของพวกเนี้ยบางทีติดนู่นติดนี่แล้วแต่ใครจะพกอะไรแล้วแต่ความเชื่อแต่ละคน
อ่า อ่าอ่า
อ่าประมาณนี้เพราะว่ามีดหมอพกไปก็กันนู่นกันนี่อะไรประมาณนี้
ครับ อ๋อผมผมเคยมีนะมีดหมอที่เป็นเหมือนปลอกปากกา อันเล็กๆอ่ะ แต่ผมก็
มันเหน็บกับเสื้อได้
อ่า เคยพกเคยพกอยู่
มันก็พกพาสะดวก
ครับ
อ่าพอว่าพูดถึงเรื่องผีเสร็จชักมาเสร็จมันก็แทงปักเข้าไปเลย
อื
โอ้ผมกลัวอะไรแค่ต้นไม้เรียบร้อย
ม อ๋อพอพอไปทำเขาเสร็จเนี่ยตอนมาเนี่ย โอ้มันมันคิดภาพออกเลยนะว่าอารมณ์ อารมณ์ของการที่เราต้องต้องเปิดทางให้เขาเข้ามา คือถ้าณตอนนั้นน่ะ เอะใจหรือว่า คิดสักนิดหนึ่งอ่ะ มันคงไม่เกิดเหตุการณ์นี้คือต้องเอะใจว่าเฮ้ย ผู้หญิงคนนี้แปลก
แหมจังหวะอย่างนั้นนะพี่เป็นใครใครเอะใจอะสาวๆอยู่ตรงหน้าไม่มีหรอกให้ไป
ๆอ๋อ เออ อ่ะเข้าใจ
ปีนเสาไฟฟ้ายังไปเลย
อ๋อ พี่เป้รู้มาว่าผมจัดรายการเนี่ยคนที่นั่งยิ้มในเรื่องที่พี่เล่านี่คือพี่รถเออ <laughs> ผมนั่งจัดรายการเดี๋ยวผมฟังพี่ผมเงยหน้าเข้าไปพี่รถนั่งยิ้มไอ้ตรงขบหูนี่โอ้ยหน้านี่เพลินเลยพี่รถอ่ะ
ผมบอก
อ๋อ
โอ้เพื่อนผมบอกโอ้โหกำลังแบบ แต่ผู้หญิงก็สวยนะเขาบอกโอ้โหสวยมากคือแบบไม่ทั้งหน้าตาผิวพรรณไม่ควรที่แบบจะมารับงานนะนึกออกไหม
อ่า ครับ
แต่พอจังหวะแบบแบบพอเห็นสวยแล้วแบบโอ้โหแบบเคิร์มอะอะไรก็ได้ประมาณนั้น
อ๋อ
แต่พอจังหวะแบบงับหูแล้วแบบดึงหูติดมาแล้วแบบโอ้โหแบบงง
เออ
อะไรวะอย่างเงี้ยขายทิ้งได้ไม่ทันเลยเขาบอก
เอออื้อหือคิดภาพแล้วแบบเฮ้ยจังหวะแบบกำลังนะเข้าได้เข้าเข็มกำลังแบบ งับอูไปแล้วดึกโอ้โหติดขึ้นมานี่ น้ำตาจะไหลอ๋อ
แล้วเพื่อนผมคนนี้เนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันเลิกเที่ยวเลยนะ
ไม่เหม็นเหมือนพี่รถเลยพี่รถเหม็นเลิกเลยเออ
โอ้โหมันเข็ดนะบอกมันเลิกเที่ยวนะไม่กล้าพอเห็นแล้วแบบนึกถึงเรื่องเก่าๆ
<laughs> ครับ
เราก็ไม่เข้าใจ feel ของเขานะแต่ คิดว่า feel มันก็คงแบบไม่เคยเจออะไรเงี้ยแล้วแบบคนแบบกลัวแบบสุดขีดอ่ะ
อืม
คือก็ไม่รู้ว่าจังหวะแบบไปรับมาจากนั่นจากนี่อยู่ๆนั่งๆแล้วหัวหลุดใส่มาเงี้ย
เข้าใจ เอ้ยอ่านึกออก
รถความตายนึกออกไหม อ้าวคนยังไม่เคยเจอเราเราก็
อ่า
ไม่เข้าใจความรู้สึกเขาแต่เขาเคยเจออะไรเงี้ย
แล้ว
ก็
แล้วหลังจากนั้นคือไป บวชใช่ไหมเจ็ดวัน
ครับ
แล้วเขามีมาเข้าฝันมีมา ส่งสัญญาณอะไรไหมว่าเขารับรู้หรือว่าเขาก็เงียบหายไปเลย
เงียบหายไปเลย
อืม ก็ก็อาจจะเป็นไปได้ที่ในตอนนั้นคือเขาก็เต็มที่แล้วอะ
โอ้โหคิดง่ายๆพี่พี่ดูดีๆคนเอาหินมาเขวี้ยงใส่หน้า
เขาก็มาเตือนเต็มที่แล้วอะ อืม
พี่นั่งอยู่เฉยๆอยู่คนเอาหินเขวี้ยงใส่หน้าพี่โกรธไหมล่ะ
อืม
มันก็เรื่องธรรมดาโกรธประมาณแบบว่าเออขอโทษแล้วนะส่งของไปแล้วนะคือแบบไม่อยากเห็นหน้ามึงประมาณเนี้ยเออรับรับแล้วก็มึงจะไปไหนก็ไปประมาณนี้ผมว่า
อืม อืมอืม เออเออเออ
ไม่มาส่งสัญญาณเลยเลยประมาณนี้
เออก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ เออเขาเรียกว่าสั่งสอนอย่างสาสมอ๋อก็ก็พอใจแล้วก็คือคิดว่าคงรู้สำนึกแล้วอะไรเงี้ยก็ฝากด้วยละกันคุณผู้ฟัง บางบางอารมณ์เนาะของของกลุ่มเพื่อนหรือวัยรุ่นอะไรเงี้ยอยู่ด้วยกันน่ะคือไม่ใช่เรื่องผีเรื่องเดียวอ่ะความคึกคะนองนี่มัน
อ่า
เหมือนเราเห็นเปรียบเทียบกับวัยรุ่นเวลาจะตีกันอ่ะคือหนึ่งหนึ่งอ่ะไปเจอกันไม่ตีหรอก แต่เวลาไปเยอะอ่ะอ๋อกูแน่อะคือมันคือความคึกคะนองอ่ะ ไงก็เตือนเตือนปรามๆกันครับไม่ว่าจะเรื่องผีหรือว่าเรื่องความคึกคะนองไม่ว่าจะที่ไหนยังไงก็ตามสุดท้ายมันคือความให้เกียรติกันและกันไม่ว่าจะเป็นสถานที่วิญญาณหรือว่าตัวบุคคลเนาะ
เรื่องของเรื่องก็คือแบบคนเราบางทีก็ต้องยอมเสียฟอร์มบ้างไอ้ที่ว่า
อืม อืมอืม
ตายไปมั่ง ชีวิต พังไปมั่งก็เพราะความที่แบบกลัวเสียฟอร์มเลยไอ้เพื่อนยุคนี่แหละบางทีก็ต้องมีวิจารณญาณ
อืมอืม จริงเอาเรื่องนี้นิดเดียวเลยคือผมมาเคยเมื่อก่อนผมคนเที่ยวเนาะเป็นคนเที่ยวไม่ใช่ไปเที่ยวแบบพี่รถนะคือผมเป็นคนเที่ยวผับกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไปนี่แล้วผมเป็นคนตัวใหญ่ตอนนั้นอะแล้วมันไม่ได้อ้วนแบบนี้ไงมันก็เป็นกล้ามไปอะไรอย่างเงี้ย คนชอบมาหาเรื่องผมชิงยกมือไหว้ก่อนเลยนะพี่เป้เชื่อป่ะ
ครับ
ผมยกมือไหว้ก่อนมันมีรุ่นพี่ผมคนหนึ่งเขาเคยสั่งสอนเอาไว้เขาบอกว่าการที่เวลาเราจะไปเที่ยวไปดื่มเหล้าเนี่ยการดื่มเหล้าที่มีความสุขที่สุดคือการที่เราดื่มเหล้าเราไม่ระแวงหลัง ไม่ต้องกลัวว่าจะมีศัตรูไม่ต้องกลัวว่าจะมีใครมาทำลายลับหลัง โอ้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมถูกสั่งสอนมาเวลาดื่มนะเวลาใครจะหาเรื่องผมยกมือไหว้ก่อนเลยอะไม่รู้ผิดหรือถูกอะยกมือไหว้ก่อนยังไงคือจะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงเยอะไงแต่ก็สุดท้ายก็ตายตรงนั้นอยู่ดีอะไม่มีใครมาช่วยทันหรอกเนาะ
ใช่พี่มันไม่คุ้มนะ
อืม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 ก็ฝาก
ติดคุกไปสักปีเสียเวลาชีวิตผมบอกให้นะ
โอ้ไงก็ฝากอุทาหรณ์เตือนด้วยละกันเชื่อว่าวัยรุ่นมีฟังอยู่เยอะแล้วก็มีรุ่นผมหรือว่ารุ่นก่อนหน้านั้นที่ฟังอยู่ก็ผ่านประสบการณ์แบบนี้มาก็ตักเตือนกันไปโอเคพี่เป้ขอบพระคุณมากครับสำหรับเรื่องนี้นะมีโอกาส
ครับ ครับผม
เราคุยกันใหม่แล้วก็ช่วงนี้มันอย่างที่พี่เป้บอกอากาศมันปรับเปลี่ยนไปไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ
โอเคพี่เป้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับผม